สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ หญิงนกอ่ะ ท่านทูต request อยากทานข้าวผัดแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวค่ะเนี่ยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นะคะ มีเกี๊ยวมีไก่แล้วก็เห็ดหอมนะคะ แล้วก็น้ำซุปเนี่ยตุ๋น สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ จากกระดูกไก่แล้วก็ผักนะคะแล้วก็เห็ดหอมนะคะ เนี่ยค่ะ หญิงนกจะเตรียมใส่ถ้วยมาให้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวท่านทูตจะเอาเวฟเข้าไมโครเวฟเองนะคะ แล้วก็เทน้ำซุปใส่ลงไปในในก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดแฟนซีนะคะ ข้าวน้อยผักเยอะแล้วก็ไก่เยอะนะคะ น่าทานไหมคะ นี่คือเซตมื้อเย็นของท่านทูตวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่แบบน้ำซุปนี่คือแบบว่าฟินมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กลมกล่อมมากค่ะ หญิงนกกลับมาบ้านค่ะ วันนี้ก็ตบท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนี่ยเดี๋ยววันหลังหญิงนกจะสอนให้นะว่าทำก๋วยเตี๋ยวยังไงให้อร่อย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหญิงนกจัดใส่จานให้ดูก่อนนะ เห็นไหมคะเนี่ยถั่วงอกลวกแล้วถั่วงอกลวก เนี่ยถั่วงอกลวกถั่วงอกปลูกเอง แล้วก็นะคะเส้นหมี่นี่ เส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่หญิงนกลวกไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะนี่ทำถ้วยเล็กๆก่อนเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หญิงนกจะใส่ไก่นะเห็นไหมเนี่ยหญิงนกใส่ไก่แล้วนะคะ แล้วก็หญิงนกมีหมูด้วยค่ะ เนี่ยหั่นหมูก่อนนะ หญิงนกจะใส่หมูด้วย นี่ หญิงนกกลับมาก็เลยมาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะที่บ้าน เห็นไหมคะนี่ เนี่ย แล้วก็ใส่หมูต้มด้วย ต้มกับซีอิ๊วกับน้ำซุปนะคะ เนี่ยอืมของหญิงนก แล้วก็ใส่ไข่สักครึ่งฟองนะ แล้วก็ตับหมูลวก สักหน่อยนะ วันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะเลยอยากกินก๋วยเตี๋ยวเองด้วยเลยค่ะไปทำให้ท่านทูตเสร็จเห็นไหมคะเนี่ย ใส่ละ แล้วก็ตามด้วยผักชีนิดหน่อยนะค่ะผักชีต้นหอมนิดหน่อยพริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะพริกไทยป่นพริกไทยป่นนิดหน่อย ก็กระเทียมเจียวนิดหน่อยเห็นไหมคะเนี่ยวันนี้หญิงนกจะจัดให้ดูก่อนสวยงามนะคะก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยววันหลังหญิงนกจะสอนก๋วยเตี๋ยวให้นะคะว่าก๋วยเตี๋ยวทำยังไงถึงจะได้ให้อร่อยเช่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยดูสิคะเนี่ยน้ำซุปหญิงนกต้มไว้แล้ว ต้มใส่ลูกชิ้นปลาไว้ด้วยเนี่ยอาใส่ลูกชิ้นปลาด้วย สักห้าเม็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็มี อ่า เห็ดหอมด้วยนะคะ แต่งเห็ดหอมก่อนเนาะเนี่ย แต่งกับเห็ดหอมก่อนนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็ดหอมนะคะ แล้วก็มีแครอทสองสามอันเล่นสีหน่อย นี่ ใส่แครอทด้วยอะ นะคะ ใส่แครอทด้วยอืม แล้วก็ตักน้ำซุปใส่เลยทีนี้ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เห็นไหมคะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ หญิงนกจะทำน้ำซุปเนี่ยค่ะเข้มข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ใส่คิโคเมนด้วยเดี๋ยวหญิงนกจะสอนให้นะคะวันวันไอคลิปหน้าว่าว่าต้มน้ำซุปแล้วก็ มาทำหมูอะไรยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ ขอโชว์แค่ว่า ทำก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้เรียกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวสารพัดเลยของหญิงนกวันนี้เพราะว่าปกติจริงๆทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้ท่านทูตกับอาเกี๊ยวแต่ว่าตัวเองกับป้าบ้านต้มหมูลวกตับหมูเพิ่มอีกเห็นไหมคะ เห็นไหมคะหน้าตาน่าทานไหมก๋วยเตี๋ยว หญิงนกขออนุญาตไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะเดี๋ยวหญิงนกจะสอนให้นะคะว่าทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยทำยังไงนะคะคอยรอชมกันนะคะ